นึกว่าจะอดถ่ายซะแล้วนะคะแพรวบ้าห้าร้อย อี พี นี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวและรายการแพรวบ้าห้าร้อย episode แปดค่ะ ตอนนี้นะคะแพรวอยู่ที่โรงรถของเมกะบางนาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาจับฉลากกันนะคะว่าจะได้กินเท่าไหร่และอะไรค่ะ ขอฉลากด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตามกติกานะคะแพรวเนี่ยก็จะหลับตาจับนะคะเพื่อนๆ โหย ไม่ได้ทำมาตั้งหลาย week อะอยากรู้จังเลยว่า วันนี้เนี่ยจะได้คูณเยอะๆหรือเปล่า เพียงขอให้ได้คูณสี่ได้เถอะ จะได้ไปกินแซลมอนบุฟเฟ่นะคะ โหยเลือกไม่ถูกเลย อันนี้แล้วกัน คูณสี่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 ใช่ไหมคะ
เลือกเยอะจริงๆคุณสี่
เอออีกแล้วอ่ะ จับใหม่ไม่ได้หรอ
ทำใหม่แล้วกันอ่ะ
ทำไมถึงให้อ่ะ
ก็หายห่างห่างหายไปนานไง
yes yes
ไอทีอ่ะ
เอาหารทิ้งเลยได้ไหม
อาหารทำอะไร
เราเล่น ไม่เอาออกนะคะเนี่ยเดี๋ยวหย่อนให้โอเค โห ดวงจู่มากเลยนะเนี่ยวันนี้ ขอให้ได้คูณสี่จับเลยไม่ต้องเลือก คูณสี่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 คูณหนึ่งน้อยไปเปล่า
ไม่ได้แล้วให้โอกาสแล้ว
มันไม่ได้มากไปกว่าเมื่อกี้เลยอ่ะ
ก็สองเท่า
โอเคค่ะ เราจะไม่เสียใจนานนะคะ เพราะเราสตรองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารคูณหนึ่งก็คือห้าร้อยบาทนะคะ ที่กินกันได้สองคนค่ะ ตามทำมาเลยเพื่อนๆคะร้านนี้มีโปรโมชั่นจากห้าร้อยเจ็ดสิบแปดเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ถ้าเรากินอันนี้เราก็จะเหลือประมาณร้อยหนึ่งบาทนะคะ ห้าคำจะอิ่มไหมอ่ะ เดี๋ยวลองเดินไปดูดีกว่า ดูข้างหน้าดีกว่า ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังจะใกล้ถึงร้าน On the Table แล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยคือมันดูเป็นอาหารฟิวชั่นน่ากินดีค่ะ เดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่า ว่าเราจะใช้ห้าร้อยบาท กินทั้งสองคนได้หรือเปล่า ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาดูเมนูนะคะว่าที่เราจับได้ห้าร้อยเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าฮาเกนดาสแล้วนะคะ คือมันเป็นร้านไอติมในฝันของแพรวเลยค่ะ เดี๋ยวต้องดูราคาว่ามันได้หรือเปล่า ลูกหนึ่งก็ร้อยสามสิบบาทแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบถ้วยเล็กๆก็สองร้อยเก้าสิบแล้วอะตอนนี้เราจับได้แค่ห้าร้อยนะคะ น่าจะอดกินค่ะ เพื่อนตอนนี้นะคะ แพรวก็อยู่หน้าร้านนี้แล้วค่ะ โยชิโนยะ โยชิโนยะนะคะ ซึ่งเป็นร้านข้าวหน้าเนื้อค่ะ ที่น่าจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูราคากันดีกว่าค่ะ
เอา ผมกินเนื้อไม่ได้
อ้าว กินเนื้อไม่ได้เหรอ อ๋อ พี่ติงไปดูดวงมาค่ะ ปีนี้พี่ติงพึ่งวัวนะคะ ก็เลยกินเนื้อวัวไม่ได้ หรือเราจะกินชาบูตงดี เฮ้ย น้องตัดสินใจแล้ว เราไปกิน on the table เหอะ พี่ติงเนี่ยมีหมู เนี่ยมันเขียนข้าวหน้าหมู กินได้ร้านนี้ป่ะ ไปกินกันดีกว่า เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆมี นี่ค่ะ
กาแล็กซี่
ถ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆมีมือถือเหมือนแพรวนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ของ Samsung Galaxy Gift ได้นะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวเราลองเช็คสิทธิ์เรา กดรับสิทธิ์เลยค่ะ
มีพริกนะฮะ แล้วก็โชยุ ตัวนี้เป็น
อันนี้เหมือน
แครอทดอง
ขิงดองหรือเปล่า
แครอทปะ
ไม่รู้อ่ะ สีชมพูขิงเปล่า ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โยชิโนยะแล้วนะคะ ซึ่งมาที่นี่เนี่ยก็ต้องกินข้าวหน้าเนื้อค่ะ แล้วก็กินกับไข่ออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไข่ออนเซ็นตัวนี้จะเป็นไข่สลัด
อ๋อ แต่ว่าไอตัวนี้ก็คือเหมือนกัน
ไม่ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่
อ๋อ อ๋อ แต่ว่ารสชาติก็คือเหมือนกันต่างกันที่ไซส์ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้นะคะ แพรวถามพี่เขาว่า เมนูเซตข้าวหน้าเนื้อที่เป็นตัวนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท กับตัวนี้ นี่ ต่างกันยังไงนะคะ พี่เขาบอกว่าชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้อันใหญ่ค่ะ ซึ่งแพรวคิดว่าแพรวคงจะสั่งชุดนี้ค่ะ ส่วนพี่ติงนะคะ กินเป็นหมูได้นะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่ติงสั่ง แต่ว่าเหมาะกับพี่ติงสุดๆก็คือชุดสุดเผ็ดนี่เลยค่ะ ค่ะ ถ้ามาที่นี่นะคะ คือถ้าเพื่อนๆสั่งข้าวหน้าเนื้อเนี่ย มันจะมีไซส์ R ก็คือเป็นไซส์ธรรมดานะคะ ไซส์ปกติ กับไซส์ L ซึ่งเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ามันจะใหญ่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวคอยดูไซส์ L ที่แพรสั่งมาแล้วกันนะคะ สั่งสั่งกับพี่ใช่ไหมคะ
สั่งหรือยัง
ยังค่ะ
น้องเมื่อกี้ยัง
ยัง
เอาเป็นตัวไหน
เอาเป็นเซตนี้ชุดหนึ่ง
ข้าวหน้าเนื้อ
แล้วก็อันนี้ ร้อยห้าสิบนี่ไซส์ธรรมดาหรือว่าไซส์ใหญ่
ร้อยห้าสิบจะเป็นหมูนะคะ ลูกค้าเป็นราคาเริ่มต้นของหมูย่างค่ะ จะเป็นเซ็ตร้อยร้อยห้าสิบเก้าบาทจะเป็นไซส์เล็กค่ะ
อ๋อ พี่จริงเอาไซส์ใหญ่เลยเนาะร้อยเก้าสิบห้าโอเค งั้นเอาเป็นหมู
เป็นหมูไม่เผ็ดค่ะ
อะไรนะคะ
เป็นแบบไม่เผ็ดเหรอคะ
หมูเผ็ดค่ะ
ถ้าหมูเผ็ดจะเป็นราคานี้นะคะ มีร้อยหกสิบเก้ากับสองร้อยห้าบาท
งั้นเอาหมูเผ็ดไซส์ L ค่ะ แล้วก็เพิ่มไข่ออนเซ็นด้วย
หมูเผ็ดไซส์ L ค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดน้ำแข็งค่ะ
เมื่อกี้เพิ่มไข่ออนเซ็นหนึ่งที่นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้นี่คือได้ราคานี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้ที่หนึ่งด้วย
แล้วก็ไก่คาราโอเกะ
โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราลืมใช้ Galaxy Gift เราเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ พี่เขาถามว่าเรามาถ่าย ถ้าจะรีวิวต้องขอการตลาดค่ะ เราเลยบอกเขาไปว่าถ่ายเล่นๆ เขาก็ให้นะคะ โชคดีไปค่ะ นึกว่าจะอดถ่ายซะแล้วนะคะ แพรวบ้าห้าร้อย อี พี นี้ ค่ะเพื่อนๆ คือมีอีเวนต์เกิดขึ้นค่ะ คือของพี่ติงนะคะ ตอนแรกอ่ะ มัน มันต้องราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่าถ้าเอาไซส์ใหญ่อ่ะ มันสองร้อยเก้าบาท แล้วบวกอีกเก้าบาท กลายเป็นว่าของพี่ติงอ่ะ กินแพงสุดนะคะ แล้วคราวนี้เราก็ดันสั่งไก่คาราโอเกะไป แล้วพอบวกบวกทุกอย่างแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ ได้ค่ะ งั้นใช้เป็น Galaxy Gift อันนี้อะค่ะ สั่งเป็นเกี๊ยวซ่า ค่ะ คราวนี้ใช่ปะคะ เราก็สั่งไก่คาราโอเกะไป หกสิบเก้า บาท แล้วมัน มันเกินมาทั้งหมดอ่ะ แปด บาท คราวนี้เราก็เลยขอเขายกเลิกไก่คาราโอเกะ แล้วก็สั่งเป็นเกี๊ยวซ่าแทนค่ะ เกือบไม่เกินแล้วค่ะ ไม่เกินแล้ว ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่าข้าวหน้าหมูรสเผ็ดเนี่ยนะคะ จะมีรสชาติเป็นยังไงค่ะ จะเผ็ดแค่ไหนนะคะ อืม เผ็ดจริงๆอ่ะ
ออกมาเลยเหรอ
เผ็ดเลยอ่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากราดไข่ออนเซ็นนะคะ ให้ทั่วเลย น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่า สุดฟิน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ ว่าข้าวหน้าเนื้อของเขาเนี่ยจะล้ำเลิศขนาดไหนนะคะ ใช้ช้อนแล้วกัน โอ้ คำใหญ่ มีชิ้นเล็กให้บ้างไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ อ๋อ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ คือ เนื้อมันนิ่มแล้วก็มีแทรกมันนะคะ แล้วแบบชิ้นมันบางมากเหมือนแบบเกือบจะละลายในปากเลยค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะ เหมือน เขาต้มกับซีอิ๊วอะค่ะ รสชาติแบบกลมกล่อมมาก อร่อยมาก แล้วมีความมันของไข่นิดๆค่ะ แต่ว่าแพรคิดว่าคนไทยอ่ะน่าจะชอบกินแบบเผ็ดนะ เพราะมันแบบ อันเนี้ยมันจะออกจืดนิดนึง ถ้าสมมติว่าใครที่ชอบกินแบบรสชาติจี๊ดจ๊าดอะไรเงี้ยค่ะ แต่แพรวเนี่ยสำหรับแพรวแพรวเป็นคนกินไม่ค่อยจี๊ดจ๊าด แพรวก็รู้สึกชอบนะคะ มันกลมกล่อม แต่ถ้าเพื่อนๆกินจี๊ดจ๊าดนะ เพื่อนๆต้องสั่งเผ็ดนะ มันเผ็ดแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ เผ็ดจริงอ่ะ มาลองชิมน้ำซุปกันนะคะ อืม เป็นซุปมิโซะค่ะ รสชาติก็มาตรฐานเลยค่ะ
อันนี้ของพี่บิงนะคะ เป็นแบบเผ็ดค่ะ มันก็ดู จืดๆนะคะ แต่ว่าพอลองชิมแล้วเนี่ย โอ้โห เผ็ดแบบไม่รู้เอาตรงไหนมาเผ็ดอะค่ะ เผ็ดสุดๆเลยค่ะ ดูสิคะ พริกมีนิดเดียวแต่โคตรเผ็ดอะ
และนี่ก็คือเกี๊ยวซ่านะคะ เจาะตรงกลางนิดนึงแล้วก็จิ้ม ในฐานะของแพรวนะคะ ที่ชอบทำเกี๊ยวซ่าเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกว่า รสชาติธรรมดานะคะ เพราะว่าเคยไปกินของเจเจที่เมืองจีนนะคะ อันนั้นอร่อยล้ำเลิศมากเลยค่ะ ทำให้มาตรฐานเกี๊ยวซ่าเราค่อนข้างสูงมากนะคะ